มจา ขอเพิ่ม เฉลิม นิพนธ์สืบนุสรณ์บำรุง ศรัทธาแด่ ท่านสาธุชน ที่มา ประชุมแก่เท้าสาวหนุ่ม ที่มา พร้อมหน้า ตั้งเจตจาคัง สละ โภคา อุทิศบูชาด้วยจิต จำนงว่าสิ่งใด ๆว่าสิ่งใดๆก็ไม่ สูงสุด ไปกว่า พระพุทธพระธรรม พระสงฆ์เป็นรัตนะ ขออ้างเอาองค์โปรดช่วยทรงดล ละบันดาลความสุข สวัสดิ์ ละพิพัฒน์ละมงคลแด่ท่านสาธุชน ผู้ตั้งใจมา ละจงสุขสดชื่นทุกคืนทุกวันอย่าทิ้งศีลธรรมจะพามือทางรูปนามไม่แน่ พันแปร เป็นนิจอันว่า ชีวิตตามคำพระอ้างไม่ว่าหญิง หรือชายพ่อนาย แม่นางจำต้องวางวายสิ้น ละชีวาสรรพสิ่งล้วน สรรพสิ่งล้วน อนิจจา ถ้าใคร คืนอ้างว่าเป็น ของข้าก็เหมือนเอาคอ มาใส่คือข้าต้องมรณาที่พึ่งไม่มีส่วนการกุศลผลบุญน่าจะตามเกื้อหนุน ไม่นายนี้จงทำบุญทานกันเสียตั้งแต่ วันนี้อย่ามัวรีรอลงอะไรสมบัติทั้งปวงเรื่องส่วนไรนา ที่โยมอุตส่าห์แสวงหา เอาไว้ ก็จำต้องพรากจากกระจายเมื่อตัวล้มตายก็ลงไปนอนปิดตาจะรอลูกรอหลานที่เขาอยู่ข้างหลัง ให้เขารินน้ำหลัง ไปให้ข้างหน้าถ้าลูกหลานดี เขามี ปัญญาไม่ลืมคุณาผู้มีพระคุณเป็นบุญของพี่มีลูกมีหลานส่งบุญส่งทานไปเกื้อไปหนุนพอได้โมทนา ในวิริยาบุญแต่ ถ้าเขาลืมคุณจะเฝ้าคอยใคร ที่ผีเคยพบ เป็นศพนะตกค้างอยู่ใน ผู้ดังเผากันนะไม่ได้ อนาถอยากยิ่งลูกหญิงลูกชายเขามัวหา ทนายขึ้นต่อ คดีขึ้นร้องขึ้นศาลประหารเครือญาติแย่งชิงสมบัติ ของผู้เป็นผี ว่ากันแหลกแล้วเรื่องเลวกากีแสนสมเพชแต่ผี ที่ถูกลอยแพ นอนเฝ้า ป่าช้า ช้ำหน้า อนาถนี้เป็นเพราะสมบัตินะของตัวแท้แท้โอญาติโยมเอ๋ยรูปไม่ได้ต่อแย มารำร้องเป็นแหล่ ให้เกิดร้าวรารูปนำเรื่องจริง รูปนำเรื่องจริงที่อิงมูลเหตุมากลั่นกลอนร้องเทศเตือนใจทุกท่านจงเร่งสะสมอบรมบุญทานในเมื่อชีวัน เรายังไม่ วายย่อมแตกสลายว่าญาติโยมเอ๋ยเตรียมตัวเข้าไว้ วันละน้อยวันละนิดอย่ามัวคิดนะเสียดาย นะ เพราะสมบัติอยู่นอกกาย มันไม่จีรัง กันเลย คุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลาย ได้ประกอบได้กระทำในการบัดนี้ ก็ได้กลายเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยเป็นบุญมีอานิสงส์กองใหญ่ หนุนส่งไปถึงดวงวิญญาณของหลวงพ่อประสิทธิ์ที่ท่านได้มรณภาพไป ดวงวิญญาณของท่านรับรู้ในยามใดจงอนุโมทนารับส่วนบุญเพื่อเกิดเป็นปัตตานุโมทนามัย อนุโมทนารับส่วนบุญเป็นปัตตานุโมทนามัยแล้วขอกำลังแห่งบุญได้หนุนส่งดวงวิญญาณของท่านให้ถึงสุคติได้สัมปรายภพสมความปรารถนาในเบื้องหน้านั้นด้วย ตลอดทั้งอนุโมทนากับบรรดาโยมญาติทั้งหลายที่ฟังเทศน์ฟังธรรมโดยสัจจะเคารพในการบัดนี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยพรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่ประการให้มีอายุวันนะสุขภละและมีปฏิภาณธนสมบัติด้วยกันทุกคนท่านได้ชี้แจงแสดงธรรมมาพอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอสมยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุ